ครับถือส่งบุญนะครับเพื่อ ครับ มารับด้วยนะครับ มารับผ้า ตอนนี้ในช่าง ช่างแดงช่างเดช ช่างเชา ช่างตะยง ดูแลการห่มผ้าองค์พระธาตุ ผืนเก่าก็เอามานะครับอยากที่ญาติพี่น้องอยากจะเอาไว้บูชา นะครับก็เอาไว้ สายยงสายยงที่ถึงวันที่สิบสองนะครับเดือนเมษายนของทุกปีหลังจากที่เอาพระลงเสร็จเรียบร้อยก็จะมา ประกอบพิธีสักการะบูชาองค์พระธาตุกลางบ้านของเราเพื่อความเป็นสิริมงคลและจะได้ให้องค์ปู่นะครับที่ประจำอยู่ที่องค์พระธาตุกลางบ้านนะครับลูกหลานขอขมานะครับในการขึ้นไปประกอบพิธีครั้งนี้ นะครับอาจสิคำหัวคำหางเพลิน นะครับแบ่งเอาไปไว้สักการะบูชา นะครับ เอามา เอามาให้ลุงหลายกโมเด้อ นะครับพี่น้องก็เอาไปไว้นะครับสักการะบูชา นะครับ ครับในโอกาสลำดับจากนี้ไปนิมนต์หลวงพ่อเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลกราบนิมนต์ครับผม
ยันตัวโหทิยามุเรสากยานันนันทิวาตาโนเอวังตาวังวิทโยโหยิกยะสุขยมังคะเรหะภาราชิตาวันลังเกสีเสวาทาวิโวคาเรอาทิเสเกสาภาหุทานาหาพันวาโตธรรมทาเตสุนาคาตาสุมังคารังสุภาพาตาสุโหทิตา
ช่วงนี้ก็รอ นะครับฝ่าย เจ้าหน้าที่ นะครับ ผูกผ้าเจ็ดสีผูกอะไรเจ็ดสีเจ็ดศอกนะครับ สำหรับการรดน้ำดำหัวนั้น เนื่องจากท่านนายกนะครับ